ครับสวัสดีครับ สวัสดี ผู้ใช้รถ automatic ทุกท่านนะครับ วันนี้มาแนะนำคู่มือและอะไหล่นะครับ ของรถสกูปปี้ไอนิวนะครับ ไฟเลี้ยวติดบังลมนะครับ ปี 2013 และก็ 14 นะครับ เป็นรุ่นที่ 2 ของ Honda นะครับ ที่ออกมาเป็นรถ automatic นะครับ ก็ถึงเวลาในการดูแลรักษาแล้วนะครับ ในส่วนของอะไหล่นะครับ ที่หมดอายุ จากการใช้งานนะครับ หรือหมดอายุจากการที่เราไม่ได้ดูแลรักษานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำคู่มือและอะไหล่ ในการซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ ครับมาดูในระบบ วาล์วนะครับ ของรถสกูปปี้ไอนิวนะครับ ไฟเลี้ยวติดบังลมนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ คู่มือนะครับ ในการซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ ในระบบวาล์วนะครับ วาล์ว มีด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ที่จะ ต้องทำการดูแลรักษาเนื่องจากเราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วาล์วตัวแรกครับเบอร์ 7 นี่นะครับ วาล์ว ID นะครับ แล้วก็มาเบอร์ 8 นี่ครับ วาล์วไอเสียนะครับ ตัวข้างบนและก็ตัวข้างล่างนะครับ ที่จะต้องทำการ เปลี่ยนทุกครั้งเมื่อ รถมีปัญหาในระบบวาล์วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 1 นี้นะครับ เป็นซีลนะครับ มาดูรหัส วาล์ว ID ของรถสกูปปี้ไอ ไฟเลี้ยวติดบังลมเบอร์ 7 นี่นะครับ เบอร์ 7 ก็จะเป็น 14711 KVY 900 นะครับ วาล์ว ID นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์ 8 นะครับ เบอร์ 8 ก็จะเป็น วาล์วไอเสียนะครับ 14721 KVY 900 นะครับ วาล์วไอเสียนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จะต้องทำการเปลี่ยน ทุกครั้งเมื่อทำระบบวาล์วก็จะเป็นเบอร์ 1 นี้นะครับ ซีลก้านวาล์วนะครับ ใช้ 2 ตัวนะครับ ตัววาล์ว ID 1 ตัว วาล์วไอเสีย 1 ตัวนะครับ มาดูเบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 12209 GB 4681 นะครับ ซีลก้านวาล์วนะครับ ทำการซ่อมดูแลในระบบวาล์วนะครับ มาดูรหัสวาล์วนะครับ เป็นตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ ผมใช้แต่ตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้ครับ วาล์ว ID นะครับ รหัสนี้นะครับ ID ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ นี่ครับ วาล์ว ID นะครับ ต่อไปวาล์วไอเสียครับ ผมใช้รหัสนี้นะครับ ครับวาล์วไอเสียครับ นะครับ เป็นเล็กนะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ นะครับวาล์วไอเสียนะครับ สองตัวนี้นะครับ ส่วนซีลก้านวาล์วนะครับ ซีลก้านวาล์วเบอร์ 1นะครับ นะครับ ผมใช้เบอร์นี้นะครับ นะครับตัวเขียวๆนี่ครับ ของ Honda นะครับ นะครับผมใช้แต่แบบนี้นะครับในการซ่อมดูแลบำรุงรักษาครับ ในส่วนของวาล์วนะครับ วาล์ว ID วาล์วไอเสียนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณในระบบวาล์ว ID ไอเสียของรถ Scoopy i New นะครับ ขอให้ทุกคนดูแลรักษารถของตัวเองให้ดีนะครับ หมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ